สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้พาย่างตลาดนัดอีกแล้วนะคะ ตลาดนัดแถวบ้านเฮาค่ะฮาดิมคอยค่ะ ประมาณสามอาทิตย์สี่อาทิตย์แล้วพันบ่ได้ไปตลาดนัดเลยนะคะก็ซื้อของแต่แถวแถวบ้านนะคะ แถว market แถวบ้านค่ะ ก็เลยคิดฮอดผักสดๆตลาดนัดนะคะ เลยชวนพ่อน้องอีซ่าไปค่ะก็ไปกันสามคนนะคะพาน้องอีซ่าไปย่างเล่นตลาดนัดนำนะคะน้องอีซ่าก็สนุกสนานเลยนะคะ ไปเห็นคนหลายๆเพิ่นก็มักค่ะ ไปถึงก็พากันไปสำรวจราคาก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ทุกคนว่าแต่ละร้านเพิ่นขายราคาเท่าใดนะคะ เพราะว่าของมาขายร้านแบบว่าแบบเดียวกันอย่างเดียวกันราคาบ่คือกันนะคะ แต่ละร้านค่ะ ตลาดนัดก็ของหลายคือเก่านะคะ ทุกคนผักสดๆผลไม้สดๆนะคะ หลากหลายมีให้เลือกคือเก่านะคะร้านผักก็หลายร้านนะคะร้านผลไม้ก็หลายร้านนะคะย่างบ่ทั่วถึงเลยค่ะ ที่ย่างบ่ทั่วก็บ่เป็นหยังนะคะมื้อนี้น้องอีซ่าไปนำนะคะแล้วก็พันก็เห็นคนหลายนะคะหม้องใดคนหลายๆพันก็บ่พาน้องอีซ่าย่างไปนะคะ มันแบบมันวุ่นวายนะคะมื้อนี้พันก็เป็นคนรับหน้าที่จูงลูกย่างชมตลาดนะคะ ส่วนพ่อน้องอีซ่าพันก็บอกให้เพิ่นไปซื้อของได้เลยนะคะ ให้พ่อน้องอีซ่าเป็นคนเลือกซื้อของให้ค่ะเมื่อวานนี้เฮาพากันไปตลาดนัดช่วงประมาณสี่โมงแลงนะคะ แต่ว่าคนก็หลายหลายค่ะพี่น้อง คนย่างหลายนะคะ แบบว่าพากันเลือกซื้อผลไม้นะคะ เต็มไปเบิดเลยนะคะ ขนาดว่ามาค่ำแล้วนะคะ ยิ่งค่ำก็ยิ่งคนหลายนะคะ เพราะว่าช่วงค่ำนี่คือแบบว่าร้านค้าเพิ่นลดราคาเนาะค่ะ เพราะว่าร้านค้าเพิ่นสิปิดกลับบ้านนะคะ เพิ่นก็เลยลดราคานะคะลดกระหน่ำ summer sale อย่างประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากจะมาตอนคนน้อยๆก็ได้นะคะ ก็คือตอนเช้านะคะ ทุกคนแต่ว่าราคาของก็สิแพงหลายกว่านี้ประมาณห้าถึงสิบเทเลนะคะ แต่ละอย่างนะคะ พันกับพ่อน้องอีซ่าก็เลือกมาเวลานี้ตลอดนะคะ ช่วงบ่ายสามโมงสี่โมงนะคะ ก็เป็นเวลาสะดวกของเฮาค่ะ ทุกคน ตื่นมาตอนเช้าๆก็คือแบบว่าเฮ็ดหยังบ่แล้วโน่นนั่นนี่หลายอย่างนะคะ งานบ้านนะคะบ่สะดวกมาค่ะ มาตลาดนัดก็บ่ผิดหวังตลอดเลยนะคะ ผักผลไม้สดๆนะคะเฮาก็สิซื้อไปตุนไว้ให้อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ทุกคนราคาผักผลไม้เพิ่นก็ปรับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ ตอนที่มาย่างนี่ก็คือแบบว่าราคายังคงเดิมนะคะ ส่วนผลไม้ที่แบบว่าราคาขึ้นแพงสุดก็คือน่าสิเป็นสตรอเบอรี่นะคะสามอาทิตย์ก่อนสตรอเบอรี่โลละร้อยนะคะ ทุกคนรอบนี้สตรอเบอรี่โลละร้อยสามสิบร้อยห้าสิบนะคะน้องอีซ่าก็มักกินสตรอเบอรี่นะคะเพิ่นมาเห็นสตรอเบอรี่แบล็คเบอรี่เพิ่นก็อ้อนแม่ซื้อนะคะ ได้ซื้อให้เพิ่นก่อนกลับบ้านนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พันพาน้องอีซ่าย่างเล่นตลาดนัดนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บ่เคยพาเพิ่นมาย่างเล่นแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าคนหลายค่ะบ่อยากพาเพิ่นมาย่างแบบว่ามันเวียนหัวนะคะ ทุกคนน้องอีซ่าเพิ่นก็เพลินกับการย่างตลาดนัดนะคะบ่อยากกลับบ้านนะคะ ทุกคนพันก็พาย่างรอบนะคะย่างรอบพอน้องอีซ่าซื้อของเสร็จนะคะพอเพิ่นซื้อของเสร็จแล้วเพิ่นก็โทรมาตามพันกับน้องอีซ่านะคะย่างไปเห็นฟักทองนะคะน้องอีซ่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ฟักทองลูกใหญ่มากนะคะใหญ่กว่าน้องอีซ่าอีกนะคะ
มื้อนี้
ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะพากันย่างเพลินเลยนะคะ มาย่างตลาดนัดค่ะ ทุกคนน้องอีซ่ามักหลายค่ะย่างไปเห็นผลไม้ตรงใดนะคะ เพิ่นก็ตื่นเต้นนะคะชี้ไม้ชี้มือนะคะ ทุกคนจากที่พ่อน้องอีซ่าย่างซื้อของครบแล้วนะคะ
หลัง
ตามที่เมียสั่งนะคะ เพิ่นก็โทรมาตามนะคะ ว่าซื้อของครบแล้วนะคะพากันกลับนะคะ ทุกคนแต่ว่าก็บ่ได้กลับดอกนะคะเฮาแวะไปตลาดกันอีกนะคะ ไปซื้อของอีกแป๊บนึงไปซื้อของ market นะคะ แล้วก็แวะไปซื้อขนมหวานต่ออีกนิดหน่อยค่ะ